การประกวดการขยายผลโครงการจิตอาสาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทชุมชนจิตอาสาดีเด่น กศน.อำเภอภูเขียว โดยกศน.อำเภอภูเขียวได้ส่งหมู่บ้านโนนสาวเอเข้าประกวด บ้านโนนสาวเอ หมู่ที่ เก้า ตำบลโคกสะอาด อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ เดิมบ้านโนนสาวเอเป็นหมู่บ้านเดียวกับบ้านหนองลุมพุก ต่อมาได้แยกหมู่บ้านออกจากกัน และก่อนจะมาตั้งชื่อหมู่บ้าน ได้มีการเล่าขานมาว่า ชาวบ้านในหมู่บ้านแถวนั้นที่จะเดินทางไปติดต่อราชการในตัวเมือง หรือจะเดินทางไปทำบุญที่วัดพระธาตุหนองสามหมื่น ตำบลบ้านแก้ง จะต้องข้ามลำห้วยก่อน ปัจจุบันเรียกว่าลำห้วยฝาง ทำให้เนื้อตัวเปียกน้ำ และเมื่อข้ามลำห้วยฝางเสร็จแล้ว หนุ่มสาวทุกคนจะต้องแต่งตัวให้สวยงาม เรียบร้อย โดยใช้สันโนนของหมู่บ้านเป็นสถานที่แต่งตัว ปัจจุบันคือที่ตั้งของโรงเรียนบ้านโนนสาวเอ จึงตั้งชื่อหมู่บ้านว่าบ้านโนนสาวเอตั้งแต่นั้นมา โดยมีนายยอดนิสัยมันเป็นผู้ใหญ่บ้านคนที่สี่ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าจนถึงปัจจุบัน คำขวัญบ้านโนนสาวเอ ผู้คนน้ำใจดีงาม เดินตามวิถีพอเพียง ลือเรื่องถักไหมพรม ไม้กวาดทางมะพร้าว วิสัยทัศน์บ้านโนนสาวเอ หมู่บ้านปลอดยาทุกหลังคาปลอดภัย ราษฎรสุขใจใช้ชีวิตพอเพียง ประชากรรวมจำนวน สี่ร้อยสามสิบแปด คน แบ่งเป็นชายจำนวน สองร้อยสิบเจ็ด คน หญิง สองร้อยยี่สิบเอ็ด คน ครัวเรือนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสาม ครัวเรือน ประชากรที่อยู่จริง หนึ่งร้อย ครัวเรือน ด้านการประกอบอาชีพ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพรับจ้าง ทำนา ทำไร่ ค้าขาย ลดหลั่นตามลำดับ การแบ่งเขตการปกครอง แบ่งออกเป็นสี่คุ้มบ้านดังนี้ คุ้มที่หนึ่ง คุ้มมิตรไมตรี คุ้มที่สอง คุ้มตะวันสีทอง คุ้มที่สาม คุ้มสามัคคีพัฒนา และคุ้มที่สี่ คุ้มดอกเหมย คณะกรรมการหมู่บ้าน กม.บ้านโนนสาวเอ รวมจำนวนทั้งสิ้น สิบแปด ท่าน โดยมีหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง ช่วยเหลือแนะนำและให้คำปรึกษาผู้ใหญ่บ้าน สอง ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมาย สาม ปฏิบัติหน้าที่ตามที่นายอำเภอมอบหมาย สี่ ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ผู้ใหญ่บ้านร้องขอ ห้า บูรณาการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน
อยู่วัดเฮานี่นะครับแต่ก่อนก็ นะครับก็ติดตาม
สรุปผลการปฏิบัติงานของคณะกรรมการหมู่บ้านบ้านโนนสาวเอ ด้วยกระบวนการบริหารจัดการหมู่บ้านและการน้อมนำหลักการทรงงานของพ่อหลักบวรหลักการสำคัญของการส่งเสริมวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตยและหลักธรรมาภิบาลหรือหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีเข้ามาใช้ในการบริหารจัดการหมู่บ้านก่อให้เกิดความเชื่อมั่นไว้วางใจและได้รับความร่วมมือจากราษฎรเป็นผลให้การขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการต่างๆของหมู่บ้านมีประสิทธิภาพ สามารถแก้ไขและพัฒนาหมู่บ้านเกิดประโยชน์สูงสุดต่อราษฎรบ้านโนนสาวเอและปรากฏผลงานโดยขับเคลื่อนโดยคณะกรรมการหมู่บ้านในแต่ละด้านที่สำคัญดังต่อไปนี้ ผลงานด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อยโดยประกาศใช้หลักการสำคัญของวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตยสี่ด้านขับเคลื่อนผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆของหมู่บ้านเช่นกิจกรรมโครงการหมู่บ้านสะอาดและกิจกรรมโครงการธนาคารขยะซึ่งดำเนินการเป็นประจำทุกเดือนก่อให้เกิดความรักสามัคคีในหมู่บ้านเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านเป็นอย่างดีส่งผลให้หมู่บ้านได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองของจังหวัดชัยภูมิในการคัดเลือกหมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตยดีเด่น ด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจ กิจกรรมที่หนึ่ง ทุกครัวเรือนมีการปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเองในลักษณะพืชผักสวนครัวรั้วกินได้แปลงผักในครัวเรือน ครัวเรือนหลุมพอเพียงโดยใช้งบประมาณจากกองทุนธนาคารขยะ กิจกรรมที่สองกลุ่มแม่บ้านผลิตน้ำยาอเนกประสงค์โดยใช้งบประมาณจากกองทุนธนาคารขยะเดือนละสามร้อยบาทโดยผลิตเดือนละหนึ่งครั้ง กิจกรรมที่สามกลุ่มแม่บ้านผลิตน้ำหมักชีวภาพโดยขอรับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่าย กิจกรรมที่สี่ส่งเสริมสนับสนุนให้มีต้นแบบครัวเรือนพอเพียงจำนวนห้าครัวเรือนได้แก่ครัวเรือนเลี้ยงไก่พื้นบ้านหนึ่งครัวเรือนครัวเรือนเลี้ยงปลาหมอและปลาดุกสามครัวเรือนและปลูกกล้วยหอมทองหนึ่งครัวเรือน ด้านสิ่งแวดล้อมบ้านโนนสาวเอจัดให้มีการขับเคลื่อนกิจกรรมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมดังนี้ หนึ่ง โครงการหมู่บ้านสะอาด สอง โครงการธนาคารขยะเพื่อสวัสดิการชุมชน บ้านโนนสาวเอจึงได้รับการยอมรับให้เป็นหมู่บ้านต้นแบบในการบริหารจัดการขยะของอำเภอภูเขียวโดยได้รับเชิญให้ไปบรรยายในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในหลายๆหน่วยงาน ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด บ้านโนนสาวเอได้รับเงินทุนกองทุนแม่ของแผ่นดินเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อใช้เป็นทุนตั้งต้นในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและมีการขับเคลื่อนการดำเนินการเรื่อยมาพร้อมทั้งดำเนินการจัดประชุมประชาคมทุกสามเดือนแก้ไขปัญหาตามแนวทางชุมชนดูแลชุมชน โดยกำหนดให้คณะกรรมการหนึ่งคนสอดส่องดูแลสี่ครัวเรือนหนึ่งต่อสี่ทำให้ปัญหายาเสพติดลดลงอย่างต่อเนื่องและสามารถคืนคนดีกลับสู่สังคมได้ หมู่บ้านได้รับการสนับสนุนให้ดำเนินการจัดตั้งชมรม To Be Number One ขึ้น เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนมีกิจกรรม เพื่อลดความเสี่ยงในการที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เพื่อเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ให้เห็นคุณค่าในตนเอง รู้จักรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวมผ่านกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง กลุ่มเยาวชนเพาะเห็ดนางฟ้า และเพาะพันธุ์กล้าไม้โดยใช้งบประมาณจากกองทุนธนาคารขยะ โดยเด็กๆต้องรับผิดชอบร่วมกันในการดูแลรักษาและนำไปขายในหมู่บ้าน ตามตลาดนัดใกล้บ้าน และตลาดประชารัฐอำเภอภูเขียว กิจกรรมที่สอง กลุ่มเยาวชนทำปุ๋ยหมักสูตรพระราชทาน หน้าที่ของเด็กๆคือต้องช่วยกันเก็บกวาดบริเวณวัด และนำมาใส่ไว้ในคอกปุ๋ยหมัก เมื่อได้ปุ๋ยหมักก็จะนำไปใช้สำหรับพันธุ์กล้าไม้ของเด็กๆเอง กิจกรรมโครงการผลงานที่ดำเนินการมีความโดดเด่น มีจำนวนสามโครงการ โครงการที่หนึ่ง โครงการงานบุญงานเศร้าปลอดเหล้าปลอดอบายมุข ขับเคลื่อนโครงการโดยคณะกรรมการหมู่บ้าน ประโยชน์ที่ได้รับ เสริมสร้างความรักสามัคคีในหมู่ราษฎร เสริมสร้างวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามเป็นแบบอย่างสืบทอดเป็นมรดกแก่ลูกหลาน ลดภาระค่าใช้จ่ายในการจัดงาน โครงการที่สอง โครงการหมู่บ้านสะอาด จัดทำแผนการจัดทำกิจกรรมหมู่บ้านสะอาดอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ประโยชน์ที่ได้รับ เสริมสร้างความรักสามัคคีในหมู่ราษฎร สร้างจิตสำนึกในการมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบสาธารณประโยชน์ หมู่บ้านมีความสะอาดสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อย ส่งเสริมสุขภาพลดการเจ็บป่วยของราษฎรได้ โครงการที่สาม โครงการธนาคารขยะเพื่อสวัสดิการชุมชน บ้านโนนเสาเอ สร้างการมีส่วนร่วมโดยการเปิดประชุมประชาคม ร่วมในการคิดการตัดสินใจ ซึ่งให้ได้ความรู้เกี่ยวกับปัญหาขยะของหมู่บ้านและแนวทางในการแก้ปัญหา โดยธนาคารขยะจะเปิดรับบริจาคขยะจำนวนสี่ครั้งต่อเดือนทุกวันอาทิตย์ ซึ่งจะมีสวัสดิการให้แก่สมาชิกตามเกณฑ์ที่กำหนด สมาชิกจะได้รับสวัสดิการต่อเมื่อเกิดแก่เจ็บตาย รวมไปถึงทุนการศึกษา แต่ต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่กำหนดของโครงการ ด้วยความสมัครสมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ของผู้นำคณะกรรมการหมู่บ้าน และชาวบ้านทุกคน จนเกิดความเข้มแข็งขึ้นในหมู่บ้านโนนสาวเอ จึงได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติพ่วงมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งชาวบ้านโนนสาวเอ แสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วว่า สามัคคีคือพลังเป็นเช่นไร